โอเคครับ กดเริ่ม กดเล่น โอเค เรามาเลือกเพศกันว่าเราจะเป็นผู้ชายผู้หญิง เอ่อ ในฐานะผมนะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะ ขอเลือกผู้หญิงแล้วกันครับ ผู้หญิงมันมีอะไรเยอะแยะกว่าที่คุณเห็นนะ เยอะแยะแหละ โอเคครับ ชื่อ ชื่อยูทอ่ะ เดี๋ยว ยูท ยูท ผมว่าผมเริ่มหาภาษาอังกฤษไม่ค่อยเจอแหละ user ขอโทษครับ user inner ไงดี เราก็ไม่อยากให้ inner เราเสียนะครับ อ่า inner เนี้ยแหละ face อืม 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 อ้าว หลง เฮ้ย อยู่ไหน อ่า นี่ หน้านี้ครับ แล้วก็ผม ผมทรงนี้ ผมชอบผู้หญิงผมทรงนี้มากเลย ผมไม่ใช่ นี่ ทรงนี้ แล้วก็ต้องสีแดง นี่ครับ อ่า เปลี่ยน inner ดีกว่า นี่ โอ้โห อืม อืม กำลังดีเลย voice ฮะ อืออาอืออาโอเค เอาเบย อืออา เซฟครับ อ่า เซฟทับไป ชิง ทำไมท่าแอคไม่เท่เลย นี่ก็คือหมู่บ้าน อืม ไม่รู้สิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหมู่บ้านอะไร ดูคุณลุงเขาตอกตะปูไปครับ พอเขาตอกเสร็จแล้วแหละ ไหน คุยกับจัมโบครับ คุยเสร็จแล้วเขาจะให้ตังค์มาพันห้าร้อย แล้วก็เอาตังค์ห้าร้อยไปสานฝัน ปั๊บ คุยกับเขาครับให้เรียบร้อย คุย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 แล้วคุย quest แรกนะครับ ที่ ผู้เล่น Monster Hunter จะต้องมี ไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวเล่นไม่ออก โอ้ กูพูดอะไรไปวะเนี่ย โอเคครับ quest แรก เป็น quest หาเห็ดห้าอัน หาแมลงสองตัว แล้วก็หาเนื้ออีกสี่ชิ้น ถามว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นจริงเนี่ย คุณจะหาอะไรบ้างครับ แน่นอนครับ คุณไม่หาไอ้ของที่เขาให้หาอยู่แล้ว คุณหาแค่ quest หลักก็พอ เมื่อพูดยังไม่ทันขาดคำครับ เราก็ไปหากันเลย เร็วๆดิ ปึ๊บ อืม โห โห ดูครับ นะครับ ดูช่วงนี้ครับ ให้มันสะท้อนแสง ปื๊ส อ่ะ เอาดาบออกมา อือ เดี๋ยวนะครับ สะท้อนแสง ทำไมภาพมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยวะเนี่ย ไม่สวยเลย อ่ะ ไม่สวยแล้วก็ไม่เรื่องมากครับ เอาไปไหมเนี่ย ไม่ เอาแมปไปดีกว่า เผื่อคนเขาเป็นผู้เล่นใหม่ เขาก็อยากรู้เรื่องแมปเหมือนกัน แมปที่ผมจะไปหาเห็ดนะครับผม คือแมปนี้ แมปหนึ่ง แมปที่ผมกำลังจะไปเนี่ย แมปหนึ่ง แมปเก้าก็ไปได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจไป สโลว์จังวะ อึส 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 ไอ้ ไม่ตายสักทีวะ กระโดดอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์ โอ้หนีกันทั่วหน้า โอเคครับ เรามาหน้าล่าเนื้อสันนอก ป๊าบ ผิด อ่า ได้ป่ะเนี่ย ได้เนื้อมาครับ ผมอยากได้กระดูกมากกว่านะ ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้กระดูก เอาเสมหะติดคอ แมวครับ รอให้มันเดินห่างไกลกันก่อน โอ้ ไม่อยู่ห่างกันสักที หาเห็ดก่อนก็ได้วะ มันหาช้าจัง วะ หาของไปเรื่อยๆครับ เออ นี่คือเห็ดที่เรามาตามหานะครับ คือ Special Mushroom เห็ดสีขาว แลห้า อืม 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 โอเค ไม่เหลือแล้ว หมด โอเคครับ เรามาหาผู้รู้กัน ไม่เห็นนะตะกี้เพื่อนถูกฆ่าไป คนอื่นเขาก็หนีไปหมดแล้วเนี่ย เหลือรอดอยู่สามตัว ทำไมมันช้าจังหวะ ฟันครับ ตายแล้ว ฟืบ โอ้โห เป็นการล่าที่ช้ามากครับผม อือ นี่มึงไปโฆษณาอะไรหรือเปล่าเนี่ย วาดวงแขนยังสวยงาม ผมทำอะไรกับสองตัวนี้เนี่ย ทำยังไงหนอ โอเคครับ กระโดดแม่งเลย อัดแม่ง ไอ้นี่มันไม่รู้ ไอ้นี่มันไม่รู้ ผู้ไม่รู้ ผู้ไม่ผิด มันรู้แล้ว มันรู้แล้ว ฟันแม่ง กระโดด ป้าบ ติดสแต็ก ปืบ ฟืบ อย่าสะบัดใส่กู กูไม่สู้คน แต่กูสู้สัตว์ อืม อืม อือ ฟันแม่ง หมุน หมุนดิไม่หมุน โอ้โห ทำไมมันวาดวงแขนนานจังวะเนี่ย นี่ ได้ทั้งลูกได้ทั้งแม่ อยากได้กระดูกอะ โอ้ไม่มีโชคเลย โอ้ ไม่ได้กระดูกแก อะไรวะ ต้องได้กระดูกครับ อ่า ได้แล้วหนึ่งชิ้น ดีใจจัง ไอ้นี่นะครับ มันจะดรอปของสองอย่างครับ กระดูกกับเนื้อ ส่วนใหญ่คุณจะได้เนื้อเยอะมาก โอเคครับ เราจะไปหาตรงนี้กันต่อ ปืส อืม ได้ในโตชูมครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในโตชูมทำอะไร มันต้องทำอะไรได้สักอย่างนะครับ ในโตชูม อืม ได้มาอีกแล้ว ไม่เหลืออีก โอ้ โอเคครับ เราขึ้นไปแมปสองกัน ขึ้นไปหากวางน้อยนะครับ ก็ กวางตัวนี้นะครับ เป็น กวางที่ใช้ทำชุดเกราะ เดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบมันไปทำนอกรอบ แต่นี่เดี๋ยวก่อน เราทำแค่ interface เกมครับ ผมจะไม่วิ่งไปตรงนู้นนะครับ ผมจะวิ่งขึ้นนี่ มันใกล้กว่าเยอะแยะ อย่าเพิ่งหมดแรงแหม ปื๊ดวิ่งขึ้นไปเลย อ่าครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ให้หาเห็ดอีกหนึ่งที่ น่าจะครบแล้วมั้ง เนาะ เราหาให้หมดไปเลยครับ อ่าได้กันน่าจะครบแล้วแหละ อ่าครบละ ถามว่าผมจะกลับเลยหรือเปล่า เปล่า ผมยังไม่กลับหรอก ปื๊ดกระโดด อัดแม่ง อ้าว ไม่โดน นะครับ ผมให้ดูหมูตัวนี้นะครับ อ่า อ้าว มันจะหือกับผู้หญิง อย่าหือ ถ้าคุณหือกับผู้หญิงเมื่อไหร่คุณจะเดือดร้อนครับผม อ่า จะสังเกตเห็นว่าไอหมูตัวนี้มันจะแจกเห็ดด้วยนะครับ เดินเป็นคู่เหรอ กูมาคนเดียว กูมาคนเดียว ล้อเลียนกู กูมาคนเดียว อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันจะแจกก็คือเห็ด เห็ดของใน quest เนี่ยครับ แต่ว่า มัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะล่าจนหาให้เจอ แล้วมันก็จะแจก rare item ด้วยนะครับ เป็นวัตถุดิบ ของตัวมันเองเลยก็คือหนังของมันแล้วก็หัวของมันครับผม นะครับ คุณจะเห็นตรงเนี้ยมันมีเห็ดด้วย แต่เราหาครบแล้วก็เลยมามาหาต่อ หา blue mushroom มาเยอะๆก็ดีนะครับ quest แรก หรือไม่ก็ ไปหาบูฟันโก้ด้วยเลย หมูป่ามีเขา มันจะอยู่ที่ map เก้าครับ นะครับตะเกีย Special Mushroom ครับ ของใน quest อืมแจก meat ด้วย เราไป map เก้ากันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ปืสปืส ไป map ไปทาง map เจ็ดมันยาวครับผม อย่าเพิ่งไปเลย ผมจะวิ่งไปทาง map สอง แล้วก็วิ่งไปทาง map สาม slow จังวะ โอ้หมดแรงแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยตรงนี้ ถ้ามันได้นะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม คุณจะเห็นว่าไอเนี่ยตรงเนี้ย มันมีสมุนไพรใช่ไหม แต่ผมจะหาอยู่ตรงนี้ อ่าได้ คุณได้สมุนไพรนะครับ ปกติมันจะต้องหาที่ตรงตัวตรงนี้ แต่ผมหาตรงนี้ได้ ปึ๊บ หาสิ อ้าว หมดแล้วเหรอ อะไรวะ หมดไวจัง อ่าหา นะครับ คุณหาไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันติดมันจะขึ้นอีกอย่างหนึ่ง หา หา หาเข้าไป หา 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 หาเข้าไปครับ หาสิครับ หาไปเรื่อยๆเลย อืม ผิวเนียนดีนะเนี่ย อืม อ้าว ไม่ติด มันขึ้น there is nothing left ครับ คือบางทีถ้ามันติดเนี่ย มันจะขึ้นว่า there is nothing ก็คือที่ตรงนี้หมดแล้ว แต่ที่อื่นยัง แต่ตรงใกล้ๆกันมันยังไม่หมด มันจะขึ้นคนละอย่างกันครับ น้ำผึ้งเก็บไว้บ้างก็ดีนะ เอาไปทำเมกาโพชั่น แต่ว่าผมไม่มาหาตอนนี้หรอก ผมจะให้คุณหาวัตถุดิบใน quest ต่อไปไปเลย อ่า คุณมาหาที่นี่นะครับ ตรงนี้สังเกตเห็นก็จะมีเห็ดนะ คุณสามารถเดินต่อจาก map หนึ่งมาได้เลย นี่ไอตัวนี้ บูฟันโก้นะครับ มันจะแจกบูฟันโก้เพชร ก็คือถ้าสมมติ ปกติเนี่ย ถ้าเราทำ quest แรกเสร็จแล้ว มันจะให้ quest สีแดงมานะครับ เป็น quest ได้หาเห็ดน้ำเงินกับหนังไอเนี่ย อีกหนึ่งชิ้น ซึ่งเราก็ต้องเสียเวลามาหาสองรอบสำหรับคนที่ยังไม่หา คุณยอมเสียเวลาเพียงแค่ไม่ถึงสิบนาทีครับ ดูจากเวลา quest ผมก็ได้ ตายสิวะ ติด stack ติด ติด stack ติด stack อ้าวหมูดิบ อืม อืม โอเคครับ ลายนี่ก่อนเลย วาดวงแขนอย่างสวยงาม อืม เดินวนรอบหนึ่งฟ้าบ โอเคครับ เราได้อุปกรณ์สำหรับ quest ต่อไปเรียบร้อย ก็กลับครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีน้ำผึ้งด้วย map นี้เป็น map ที่ผมมาไม่ค่อยบ่อยหรอกครับ เมื่อเทียบกับ map ห้า map แปด map สาม map สี่ map นี้ผมมาน้อยมาก คุณสามารถเดินวนไปวนมาเพื่อหา monster ได้เรื่อยๆนะครับ ปื๊ดปื๊ด อืมอืม เอ้ยอ่าอืออี ห้าห้า เฮ้ยฮึดฮึดห้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอออาอูอีฮี ตายครับ อ้าวอ้าวเห็นเหตุการณ์แต่ยังไม่ฆ่าเขาไม่รู้เรื่อง เอาเนื้อหน่อเขาก่อนครับ จริงผมก็ไม่อยากได้เนื้อหน่อหรอกผมอยากได้กระดูกมากกว่า เอาไว้ทำอาวุธสายกระดูกครับ อืม เซ็งโอเคเรากลับกันเถอะ ปืสปืส ปั๊บวิ่ง บางทีของของในเนี้ยมันจะเพิ่มมาด้วยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำยังไงอยู่ดีก็ได้อยู่ดีก็ไม่ได้ อ่ะเรามีเนื้อ จำนวนมหาศาล เต็มเลยเว้ย ให้ให้เขาไปก็ได้ครับ อย่างน้อยมันก็ร้อยหนึ่งอ่ะ อ่า deliver ครับ จบครับ quest นี้ อืม ทำการนอน อีกนิดหน่อย เออทำไมมันกระตุกได้ขนาดนี้วะ โอเคครับ Supply item return นี่ก็คือ ไอเทม อ่า ไอเทมของ sub quest นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แถวล่าง สามแถวล่างเป็นต้นไป นี่คือไอเทมของ sub quest อ่า ผมจะเอา cricket cricket แล้วก็ blue mushroom อ่า หมด ขายทิ้งครับ ถ้ามันเอาไม่ได้ก็ขายทิ้ง นะครับ ได้ quest reward แล้วก็ item sale นั่นกูไปได้ไอเทมพิเศษมาตอนไหนวะ เออ ได้ไอเทมพิเศษมาตอนไหนวะเนี่ย โอเคครับ ไม่ช่างมันเถอะ ปลืดปลืด อืม มาต่อครับ เนี่ย พอคุณทำ quest แรกเสร็จนะครับ มันจะขึ้นบนหัวมันเลย มึง อย่าให้ผู้หญิงเดินตามดิ โอ้ ผู้หญิงต้องเดินนำครับ คุยกับมันครับ เนี่ย มันจะให้ Mega Potion มา แล้วคุณจะเห็นนะครับว่าไอเทมผมพร้อมพอดีเลย อย่างแรกครับ Blue Mush Blue Mushroom เป็นเห็ดสีน้ำเงินนะครับ เอาไว้ทำ potion ก็คือขวดเลือดขนาดเล็กๆ น่ารัก แล้วก็หนังอันที่สองก็คือหนังไอหมูเขายาวๆนั่นนะครับ โอเคครับ พอเราทำ quest นี้เสร็จนะครับผม ไอ้นี่ก็จะมา กิ้งกอง เนี่ยครับ ปลาตัวอะไรวะ เดี๋ยวค่อยมาตกแล้วกัน ปื๊ด เสร็จแล้วครับ มันก็จะปลดล็อกสอง quest นี้ขึ้นมา ตึงตึง เวโลซิโดมกับ Blue Dome นะครับผม โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ก็มาถึงจุดสิ้นสุด ก็คงต้องไปแล้วครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่ชมมาถึงตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลย นี่เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ อ๋อ ถ้าชอบก็ ซับไคบี้ มันเรียกอะไรไม่รู้อะ ผมไม่รู้หรอก จริงๆผมก็รู้นะ เอ๊ะ รู้หรือไม่รู้ ช่างมันนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่า quest นี้นะครับ ก็จบไปด้วยดี ใครมีข้อสงสัยเรื่องหาของหาของก็มาถามผมได้นะ แต่บางทีก็อยากให้ผมถามกลับบ้างแล้วกัน บางทีอาจจะงงกว่าเก่าอีก อ่าครับ ขอขอบคุณจริงครับ